Nope.
เอาละครับท่านผู้ชมนะครับ หลังจากที่ผมเล่นเกม Luna Mobile ไปสักพักหนึ่งแล้วนะครับ เวลก็เกือบ 70 แล้วนะครับ ก็ โดนบล็อก ID เฉยเลยนะครับ ก็ ยังงงๆอยู่ว่าทำไมเข้าไม่ได้นะครับ เหมือนโดนบล็อกเลยนะครับ ก็เลยติดต่อทาง แอดมิน Luna ไปนะครับ จะเปิดให้ท่านผู้ชมดูกันนะฮะติดต่อไปทางเพจแอดมินนะครับ Luna Mobile นะครับเขาก็ให้แจ้งรายละเอียด นะครับ ก็แจ้งไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หลักๆก็จะมี ชื่อตัวละครเซิร์ฟเวอร์ที่เท่าไหร่นะครับ เล่นระบบไหน แล้วก็รายละเอียดการบั๊กนะครับ ผมก็จะส่งไปทาง ส่งเป็นภาพไปให้เขาดูนะครับนี่ ว่าเข้าไปแล้วมันเล่นไม่ได้นะครับ ก็ส่งไปสักพักหนึ่งเนี่ย ตอนแรกๆเนี่ยแอดมินยังไม่อ่านหรอกครับ พักหนึ่งครับ ประมาณสัก3 วันนะครับแอดมินก็จะตอบมานะฮะ พอตอบมาเสร็จ ผมก็ได้ทำการส่งเรื่องไปนะครับ เขาให้ส่งรายละเอียดต่างๆเนี่ยตัวละครชื่ออะไรเนี่ย ผมก็ส่งไปปุ๊บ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  ส่งไปแล้วก็ นี่ก็ประมาณ2 วันแล้วนะครับ ก็ยังล็อกอินเข้าไม่ได้นะครับ
Nope.
ก็เลยมาเล่นตัวละครใหม่นะครับเซิร์ฟ99นะครับ ขี้เกียจรอนะครับท่านผู้ชมดีนะว่าไม่ได้เติมไปเยอะนะครับ รู้สึกว่าจะเติมไปแค่30กว่าบาทนะครับ
ปัง
นี่ครับ แล้วก็มาเปิดตัวละครใหม่ที่เซิร์ฟ99นี่ครับ ตัวละครใหม่ของผม ยังไม่ได้เปลี่ยนคลาส2เลยนะครับ นี่ยังทำคลาส2ติดล็อกอยู่ น่าจะประมาณพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งนะครับ ก็จะได้เปลี่ยนเป็น คลาส2นะครับ ตอนนี้ยังเป็นคลาส1อยู่ ก็เหมือนต้องเริ่มเล่นใหม่ครับท่านผู้ชม
Nope.
ซึ่งรายละเอียดตัวละครของผมที่เริ่มเล่นใหม่เนี่ย ก็อยู่ที่เวล56นะครับ ยังเป็นคลาส1อยู่นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะเป็นคลาส2นะครับ ก็เล่นมือสังหารเหมือนเดิมนะครับท่านผู้ชม พอดีชอบนะครับ ยังไปไม่ทันสุดเลยนะครับ โดน บล็อก ID ก่อน ไม่ได้ทำอะไรผิดเลยนะครับ แต่โดนบล็อกเฉยนะฮะ แจ้งไปแล้วก็ นานอยู่นะครับ ผมว่า ก็น่าจะอีกพักหนึ่งนะครับฝ่าจะปลดล็อกได้ก็เลย เล่นตัวละครใหม่รอไปนะครับ แต่ก็คงไม่กลับไปตัวละครเก่าแล้วแหละ เพราะว่า ใช้ตัวนี้แล้วนะครับท่านผู้ชม ก็เดี๋ยววันนี้ ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับเริ่มเล่นใหม่ก็มาเปิดกาชาปองนะครับสุ่มสัตว์เลี้ยงให้ท่านผู้ชมดูนะครับอีกรอบหนึ่งนะครับท่านผู้ชม
Nope.
ก็ตอนนี้สัตว์เลี้ยงที่ใช้อยู่ก็มีอยู่ไม่กี่ตัวนะครับเดี๋ยวเปิดให้ท่านผู้ชมดูกันนะครับ นี่ครับท่านผู้ชมสัตว์เลี้ยงที่ใช้อยู่มีอยู่7ตัวนะครับมีแค่นี้นะครับ ซึ่งไม่มีตัวสีแดงเลยนะครับถ้าเลี้ยงสีแดงของเรานะครับสัตว์เลี้ยงโบราณนะครับไม่มีเลยสักตัวเดียวนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้จะมาเปิดสุ่มให้ท่านผู้ชมดูอีกครั้งหนึ่งนะครับท่านผู้ชม ว่าเราจะได้สัตว์เลี้ยงสีแดงหรือเปล่านะฮะ ก็คงไม่กลับไปเล่นแล้วนะครับถึง ID เก่าจะปลดล็อกได้ ก็ ใช้ ID นี้เป็นหลักนะครับเซิร์ฟ99เนี่ยครับ ใครสนใจก็แอดเพื่อนมาได้นะครับตัวละครผมก็ชื่อเดียวนะครับ นี่นะครับชื่อเดียวนะฮะ ก็เดี๋ยวไปเปิด สุ่ม สัตว์เลี้ยงกันเลยดีกว่านะครับท่านผู้ชม ก็ผมมีศิลาลอยนะครับทั้งหมด124อันนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาสุ่มกันดูนะครับว่าจะได้สัตว์เลี้ยงสีแดงหรือเปล่านะครับ3ตัวนี้นะครับ ที่มีให้สุ่มนะครับ แน่นอนครับซึ่งเราก็ต้องอยากได้เครื่องรุ่นแรกกันทั้งนั้นนะครับ นี่ครับ อย่างเท่นะครับคราวที่แล้ว ID ที่แล้วที่เราโดนบล็อกไปนะครับก็เป็นตัวนี้นะครับที่เราได้ไปนะครับ เดี๋ยว ID นี้เรามาดูว่าจะได้สัตว์เลี้ยงสีแดงหรือเปล่านะครับแล้วก็จะเป็นตัวไหนนะครับ ไปเราไปสุ่มกันเลยนะครับ เรามี124เราจะสุ่มไป4อันก่อนนะครับ กดไปทีละอัน1 2อีกครั้ง 3 4เรียบร้อยครับ เรากดเศษไปทั้งหมด4อันแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมากดทีละ10นะครับ120กดไป10อันแรกครับท่านผู้ชม นี่ ได้สัตว์เลี้ยงในตำนานนะครับยังไม่ใช่สีแดงนะครับ โอเคครับ ไป ต่อ นี่ครับได้สัตว์เลี้ยงในตำนานอีกตัวแล้วครับ ก็ยังไม่ใช่สีแดงอยู่ดีนะครับไม่ใช่สิ่งที่เรายังต้องการอยู่นะครับ ไปอีกทีหนึ่ง อันนี้ไม่ได้ครับ ก็เหลือ90แล้วนะครับท่านผู้ชม ไปต่อ ไม่ได้ครับไม่รู้ว่า ID นี้จะได้สัตว์เลี้ยงสีแดงหรือเปล่านะครับท่านผู้ชม นี่ครับ สัตว์เลี้ยงตำนานนะครับ ยังไม่มาครับสัตว์เลี้ยงสีแดงของเราเหลืออีก7ครั้งนะครับไป ยังครับท่านผู้ชม อีก6ครั้งไป ยังครับท่านผู้ชมเสียวสันหลังอยู่นิดๆนะครับอีก5ครั้งนะครับ ยังไม่ออกครับออกแต่สัตว์เลี้ยงตำนานนะครับ จะได้หรือเปล่านะครับสำหรับ ID นี้ สัตว์เลี้ยงสีแดงของเรานะครับเหลือแค่4ครั้งนะครับไป ยังครับท่านผู้ชม ในตำนานออกเยอะ <laughs> สีแดงไม่ได้เลย ID นี้จะได้หรือเปล่าอีก3ครั้ง ผมว่าเผลอๆอาจจะชวดนะครับอาจจะได้แค่สัตว์เลี้ยงในตำนาน สัตว์เลี้ยงสีแดงอาจจะไม่ได้ป๊าบเข้าไปเอ้าท่านผู้ชม โอ้โหได้แล้วครับเครื่องรุ่นแรกสำหรับสัตว์เลี้ยง สีแดงของเรานะครับสัตว์เลี้ยงโบราณนะครับที่เราต้องการนะครับ รอมานานนะครับ
Okay.
ไม่เปลี่ยนนะครับถึง ID เก่าจะ โดนปลดล็อกก็ไม่ย้ายแล้วครับท่านผู้ชมนี่แหละครับยึด ID นี้เป็นหลักเลยครับท่านผู้ชมแจ่มแจ๋วเลยนะครับ ก็ยาวสำหรับ ID นี้นะครับ ID เก่าถึงจะปลดล็อกช้านะครับก็ไม่สนใจแล้วครับไม่เล่นแล้ว นี่ครับ เราจะเล่น ID นี้ยาวๆเลยนะครับท่านผู้ชม สิ่งที่เราอยากได้นะครับก็ได้มานะครับด้วยความ ฟุกๆหรือเปล่านะครับ เท่เลยนะครับ เครื่องรุ่นแรก โคตรเท่อะผมว่าแม่งเฟียวฟ้าวมะพร้าวแก้วเลยครับท่านผู้ชม ก็ ID นี้แน่นอน ID หลักของเรานะครับ เหลือ20นะครับเมื่อกี้ยังเสียวๆว่าจะไม่ได้สัตว์เลี้ยงสีแดงนะครับแล้วเราก็ได้มานะครับ ถือว่าถูกใจมากเลยครับอีก20ได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับ ไปเดี๋ยวเราไปดูว่าอีก20อีก2ครั้งเนี่ยจะได้อะไรนะครับ ปั๊บไม่ได้ครับอีกครั้งหนึ่งครั้งสุดท้ายนะครับท่านผู้ชม5 4 3 2ปั๊บ นี่ครับได้สัตว์เลี้ยงตำนานนะครับ สัตว์เลี้ยงตำนานมีเยอะเดี๋ยวเราก็ไปเลือกว่าตัวไหน damage สูงๆนะครับเลือกปั้นเอานะครับ Nope. เทคนิคเล็กน้อยนะครับสำหรับการสุ่มนะครับ ผมก็จะเก็บหินสุ่มทั้งหมดประมาณสัก120ขึ้นนะครับ เก็บ120 130นะครับ แล้วก็มาสุ่มทีเดียวนะครับ ก็ มีโอกาสที่จะได้สัตว์เลี้ยงสีแดงนะครับ ก็ผมเก็บไว้2 ID ที่แล้วที่โดนบล็อกไปเนี่ย ก็เก็บไว้ รู้สึกว่าจะ100กว่าเหมือนกันนะครับ130เปิดทีหนึ่งก็ได้สัตว์เลี้ยงสีแดงตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็มา ID ใหม่เนี่ยนะครับ ก็เปิดสุ่มอีกทีก็ได้ตัวนี้เลยนะครับ สัตว์เลี้ยงสีแดงเครื่องรุ่นแรกที่เราอยากได้ตั้งแต่ ID ที่แล้วนะครับ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับ ก็จะเล่น ID นี้ยาวๆนะครับ ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้เดี๋ยวมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ดูกันใหม่นะครับสำหรับตัวละคร เซิร์ฟ99นะครับ ตัวละครใหม่ที่เราได้เพิ่งเริ่มเล่นนะครับ ยังไม่ได้เปลี่ยนคลาส2เลยนะครับ เวล50กว่านะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ฝากน้องๆกดติดตามด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอลาไปแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ